กับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับผมบ่าวทัดมาแล้วครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้ว ครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่ได้อยู่ได้เซาเด้อครับเด้อ มารีวิวสวนเกษตรอีสานให้เบิ่งอีกคือเก่าคือเดิมสำหรับพี่น้องปองปายสุขุสุคนที่ อ่าเบิ่งแล้วเบิ่งอีกนะครับติดตามผมอยู่นะครับเนาะ แล้วก็สนใจกำลังศึกษาเกี่ยวกับความรู้นะครับอยากปลูกอยาก เฮ็ดอยากทำคือคนอื่นเขานะครับ อ่า มื้อนี้ผมมาแจ้งลูกค้านะครับว่า ทางร้านเฮาจัดส่งบ่ได้ขาดครับของมาปุ๊บก็คือเมื่อถัดมาก็เริ่มจัดส่งนะครับ อ่ามื้อนี้สิได้ไปอยู่สี่จังหวัดนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าไปเองนั่นไปส่งเองนั่นสองจังหวัดครับพี่น้องครับแล้วก็ส่งทาง อ่าบริษัทจัดส่งนะครับพี่น้องครับเนาะ สองจังหวัดนะครับเพราะว่าบ่หลายแล้วก็ไกลเกินนะครับเฮาก็บ่ไปนะครับเนาะ ก็จะเน้นเอาเฉพาะลูกค้าที่อยู่นะครับ ทางเดียวกันแล้วก็จำนวนต้นค่อนข้างที่จะ พอเหมาะพอสมควรนะครับพี่น้องครับ ไปได้มาได้นะครับพี่น้องครับบ่สิ้นเปลืองค่าน้ำมูกน้ำมันเกินไปนะครับเนาะ อ่าในรถนี่จะอยู่ที่ประมาณนะครับสำหรับกระทงใหญ่นะครับสามรถแสงทองนะครับเด้อพุทราสามรถแสงทองนะครับ อันนี้ไปบุรีรัมย์นะครับเด้อพี่น้องครับ ไปบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับอำเภอโนนสว่างนะครับพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะ ไปหอดแยกหนองกีเลี้ยวซ้ายนะครับ <coughs> สำหรับตัวนี้เป็นกระทงละนะครับพี่น้องครับหกสิบบาทนะครับเด้อ ร้อยต้นแถมสองนะครับบอทัดแถมให้สามนะครับ ตัวนี้เนาะเพราะว่าร้อยยี่สิบต้นนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับพี่น้องครับ ที่กำลังแพ็คอยู่นี่นะครับ ตัวนี้จะไปสกลนครนะครับพี่น้องครับ หนึ่งร้อยต้นนะครับแถมสองฟรีค่าจัดส่งร้อยต้นขึ้นไปนะครับเนาะ กะนี่ห้าสิบต้นนะครับพี่น้องครับสำหรับกองนี้นะครับห้าสิบเอ็ดต้นนะครับ เราเรียงได้นะครับพี่น้องครับ นี่กองหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ห้าสิบเอ็ดต้นนะครับพี่น้องครับสำหรับส่งทางบริษัทจัดส่งบาวทัดก็จะใส่ถุงขาวห่อไปแนวนี้นะครับเนาะ ส่วนทางด้านนี้สี่ร้อยต้นนะครับพี่น้องครับ ที่กำลังจัดเรียงไว้ยังบ่ทันได้ปิดฝานี่คืออยากให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นในเบื้องไปนำกันนะครับ อันนี้คือบ่าวทัดไปส่งเองนะครับอยู่สุรินทร์นะครับเด้อ อยู่สุรินทร์นะครับไปที่สุรินทร์นะครับออกจากสุรินทร์ก็จะไปบุรีรัมย์ต่อนะครับพี่น้องครับ กลับมาจากบุรีรัมย์นะครับคิดว่า อ่า จะพักจัก คืนหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็จะไป อ่าฟังลาวต่อนะครับพี่น้องครับตัวนี้บ่าวทัดไปส่งเองไปฮอดลาวนะครับพี่น้องครับสปปลาวนะครับต้องขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามา ใส่บริการทางด้านนะครับพี่น้องเพื่อนบ้านเฮานะครับพี่น้องครับเนาะ ทางด้านสปปลาวกับปูกันแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับหลายต่อหลายท่านแล้วนะครับ ถ้าฝั่งเวียงนะครับพี่น้องครับบ่าวทัดก็จะไปส่งอยู่นะครับที่ อ่า หนองคายนะครับพี่น้องครับถ้าฝั่งสะหวันนะเขตนะครับพี่น้องเนาะบ่าวทัดก็จะไปส่งที่มุกดาหารนะครับ อ่าหลังจากกลับจากบุรีรัมย์นี่ก็จะพักคืนนึงแล้วก็จะไปมุกดาหารต่อนะครับพี่น้องครับ กิมจูหนึ่งร้อยต้นนะครับพี่น้องครับแล้วก็ พุทราสามรสหนึ่งร้อยต้นนะครับพี่น้องครับเนาะ แล้วก็ฮอร์โมนนะครับ ชุดใหญ่นะครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องเพื่อนบ้านเฮาก็อยาก อ่า เริ่มเข้ามาใส่บริการกันอย่างแบบ ต่อเนื่องนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องเนาะบ่าวทัดก็จะส่งไป ทางบริษัทจัดส่งนะครับพี่น้องครับไปลงที่ขนส่งนะครับ ถ้าเป็นทางฝั่งเวียงก็จะไปลงขนส่ง นะครับขนส่งเจนุชนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าไปทาง ให้ทางขนส่งไทยเฮานี่ส่งไปทางลาวต่อนะครับพี่น้องเนาะส่งทอดกันนะครับ ส่วน มุกดาหารนี่บ่าวทัดบ่เคยส่งไปทางพัสดุนะครับแต่ว่า ส่วนมากก็จะไปส่งเองนะครับเนาะส่งข้าม สะพานไทยลาวเลยนะครับพี่น้องครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะเป็นอีกหนึ่งนะครับคอนเทนต์นะครับมามาฝากมาตอนพี่น้องว่า ทางเฮาบ่ได้ส่งแค่ในไทยนะครับแล้วก็ บ่ได้จัดส่งแค่นะครับพี่น้องครับทางพัสดุนะครับ ไปส่งเองด้วยเป็นหยังบ่าวทัดจังบ่ใส่ถุงนะครับ ตัวนี้เนาะปกติถ้าคนอื่นทั่วไปเขาก็จะเอาขึ้นรถไปเลยเลี่ยงกันไปเลยนะครับเทิร์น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 ซ้อนกันไปเลย แต่ว่าบ่าวทัด เฮ็ดแนวนี้เพื่อให้ง่ายในการจัดส่งย่ามไปฮอด ยกลงยกลงแล้วก็ทำการขนออกขนออกนะครับพี่น้องครับว่างว่างเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงจบนะครับกองกะจะเอากลับมาคือเก่านะครับพี่น้องเนาะ เพื่อให้คนอื่นได้ใส่นะครับหมายถึงว่าเพื่อได้ ส่งให้คนอื่นอีกนะครับเนาะ ก็จะบ่ห่อถุงเพราะว่าไปส่งเองนะครับก็จะเอาออกจากนี้เลี่ยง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 แล้วก็จะให้ลูกค้าทำการ รดน้ำนะครับก่อนปลูกให้ชุ่มเลยนะครับ ส่วนตัวนั้นนะครับ ที่ห่อถุงนะครับ ที่ห่อถุงขาวแนวนี้นะครับพี่น้องเนาะ ห่อถุงขาวแนวนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ ในการจัดส่งนะครับ เวลาไปหอดลูกค้าเอาออกเองก็จะเอาออกง่ายนะครับไม่เกาะนะครับเนาะ จับออกจับออกง่ายๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดินบ่ผุนะครับ เพราะว่า การจัดส่งทางไปรษณีย์หรือว่าแฟกซ์หรือว่า อ่าหรือว่า เคอรี่นะครับเนาะหรือ เจ เอ็น ที นะครับเนาะ ต่างๆนานานะครับเฮาก็บ่ฮู้ว่าจะมีการตกหล่นบ่แต่ว่าก็รับประกันต้นพันธุ์ให้ลูกค้าคือเก่านะครับ เพื่อให้อยู่ได้นานเพื่อให้ชุ่มชื้นได้นานในถุงนะครับเหมาะมากนะครับ เวลาไอน้ำออกมาก็จะอยู่ในถุงนะครับเก็บความชุ่มชื้นได้นะครับเนาะ อยู่ได้นานนะครับ สามถึงสี่ วันหรือห้าวันนะครับพี่น้องครับ ออกมาก็เคี้ยวคือเก่านะครับเนาะออกมาแล้วก็รดน้ำนะครับ แกะออกจากถุงอ่ะเป็นหวัดแหน่จังน้อยนะครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการนะครับสวนเกษตรอีสาน Channel นะครับพี่น้องครับ ยินดีให้บริการนะครับมื้อนี้ก็สิได้ไปธุระต่อนะครับเด้อพี่น้องครับขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาใส่นะครับ บริการอุดหนุนมาโดยตลอดนะครับเนาะ ทางสวนเกษตรอีสาน Channel นะครับพี่น้องครับมีบริการหลังการขายก็จะเป็นนะครับเกี่ยวกับความรู้นะครับเนาะ ปลูกจังใดดูแลจังใดนะครับใส่ฮอร์โมนอีหยังยาอีหยังล่อแมลงวันทองนะครับยาอีหยังกำจัดแมลงวันทองนะครับเนาะ แล้วก็บริการลูกค้าหลังการขายก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือมุ้งล้อมสวนนะครับ มุ้งล้อมสวนนะครับ สาม อ่าไปถ่ายทำให้ถึงสวนนะครับไปดูลูกค้านะครับไปสอบถามเบื้องต้นการดูแลนะครับ แล้วก็ผลผลิตที่ได้นะครับตอบโจทย์มากน้อยแค่ไหนนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวทัดขอสวัสดีครับผม